สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเก็บผักขะแยงเนาะ
Ừ.
ท่านแน่ได้ดิที่แต่
Ja, ja, men det, det är ju så nära det går nu.
ผักขะแยงหอมมากเลยดิ
Thốn.
อันนี้ก็เป็นผักขะแยงหมดนะอู้อะไรกัดยุงเนาะ
เอ้ยอันนี้ผักอะก็เออก้อย
เนาะผักเนาะ
อะก้อยอาริน
Vad är det?
มังเอกีออกกา
คำเนี้ย เออเอาปากกาเตะไปไอ้เบ้ตาบีนี่
ไงมังเอ็มปกนะ
โอ้ ยุงกัดเด้อพี่น้อง
มันยุงเออไอ้ที่ลงบ่อนะนะเจ๊เอมวยภาษาเออ
บอก แอนเนาะเตะไอตาแอไปกันนะ
มา เอะ ตาเอ
อันนี้ก็เป็นผักขะแยงเนาะไปกินกับต้มเอ่อต้มปลา
อืม อืม
ต้มปลาคอน้อยปลาคอใหญ่
เจ้าไม่นะเอง
ฮะ
เนี่ยมาอาจารย์เจ้าเก๋
เอ๊ะท่านเจ้า
ก็เจ้าต้นปล่อยกันน้อยยังก็
เดินแห่ยอยินแล้วเชื่อไปสเวเดีย
Mhm.
ผักขะแยงเด้อพี่น้องเนี่ยผักขะแยงแล้วก็มะละกอนะครับ มีแบบ
อืม
โอ้
มาก่อนเขา
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เราจะไปต้มใส่ปลาดุกปลาช่อนนาเนาะเนี่ยเราได้ปลามาแล้วก็
เออมะละกอไอ้ลูกเนี่
โอ้ยมะละกอ
ไอ้ที่จูเอ็มนะ
เดี๋ยวเด้อตักให้เบิ่ง
เอออันนี้ลงกาลูกแรก้เออ
โอ โอ้ย
จ้าจีฮะ
คุณยายบอกว่าเก็บ เขาให้มาเก็บลูกหนึ่งนะนี่
เออเก็บเอ็มมังกาสนิลูก
ใบกะเพราที่ตาเนี่ย
บากะเพราตะ
กะเพรานานะครับเพื่อนๆ ดูใกล้ๆหน่อยโอ้ที่ตาบาซิลิกาได้ซัมยิล่ะ
Okej.
ด้านน่ะที่ตาสมอ
Ja.
นี่ก็เป็นใบกะเพราเนาะแล้วได้มะละกอฮะ
เราดิ้งจ่าตัวเองเด้ ดิ้งจ่าเซ็ตตัวเอง
ดิงจ่าเสร็จ ที่จะได้ บอนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูบอนนะครับ เพื่อนๆนี่
เออ
ต้นบอนของเราเนาะนี่ ต้นบอนเราสวยมากเลย
นี่เอาไปให้แม่กง
เห็นอ๋อเดี๋ยวใส่ถุงเนาะ ผักขะแยงต้นเนาะใบกะเพราเราก็จะเก็บแล้วได้ถุงเนาะมาด้วยหนึ่งลูก
ให้ว่าเงี้ยก็สมบูรณ์วะ
สมบูรณ์แรง
เอ้
โอ้ยคุณยายบอกว่าสมบูรณ์อ้วนไปอยู่ทางไหนไปกินอะไรมานะอ้วนนะ
ยไอ้ ไอ้แรงไอ้บอมเจ รู้อะ บอมพอดี
โอ้ยรถมานะครับ นี่ใบกะเพราเนาะ ด้าหุ่นก็ชอบบาร์บีคิว
Mm.
รถผ่านมาพอดี ธรรมทิตาเดินแหกเลยสัก
Ja.
มีใบชะอมด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปเก็บใบชะอมต่อนะมาดูหน่อยตรงนี้
ที่ใบจะอมเอา
โอ้ยใบชะอมก็มีเลยนี่
มันเก็บเองละไอ้น้องเก็บ
เก็บเอาสักดอกสองดอกเนาะชะอม
เป็นเอง
กำลังสวยๆเลยนะคือที่ตะแน่เลย
Mm.
เนี่ย
Ja, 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 nej men.
โอ้ยชะอมเนาะ
น้ำแป๊บเร็ดแอนชื่อ
เต้แพ้วีเอ้ยมาได้แหละ
ไอ้ที่ นะ
ไอ้จีสิจื้อพัวนี่
โอ้ไอ้อันนะเสีย
ชะอมซึนสวนข้างทางนะจ๊ะนี่โอ้ยชะอมหลาย มีผักยังนี่โอ้ยผักสะเดาไปนี่ข้างบนนี่
ดาว
มีสะเดาใบกระพงกะเพรามีพริกเนาะนี่
ใจอะไรอือพริกใจ
พริกแล้วก็มีพริกอะไรนะเนี่ยนะครับพริกเอ่อ
พริกมา
พริกปีเนาะลูกโดด
พริก ตาเอกจา
Med chili.
เอ อ
Vad är chili?
นี่เราก็ไปแกงใส่หน่อไม้ใบกระพงกะเพราอู้น
Tom, chili.
ย่อนี่ไง
Stark.
ย่อที่ตาเด
ไป
มีชิลลี่มีกะเพราอู้ใบกะเพรามีชะอมชะอมเนาะ
อะไร เอกเจียอะไรก็ไลอิงอนง
นี่ อันนี้ก็คือ เดือนแห่เดี๋ยวจะตบรออยู่แค่นี้แอตมิฟิกเออมันเป็นอะไรนะบวบบอ
บัว
นี่ไงขึ้นแล้วนี่
ปัจจัยปัจจัยไปจะเอาดกา
มีอยู่
อะไร
นี่
เอ้ยจะเล็กก็เปรียวอบด
เอา
Va?
กาปลายงอ
ต้มใส่เด้อนี่ต้มใส่ปลาแซ่บหลาย
Va? Vad är det? Va?
อ้าวพวกเรา
Vad är det för något?
หายใจทำไมอิง
นะ
ก็ชิม
โอ้ยดีแล้วแพ้พี่เออมันแน่เลยเออใหญ่
นอนดะมือใจ
ต้นมะละกอพอแล้วมันแหละไปรวมๆไม่ได้อยู่นานมา โอเคนะครับ
Okej.
อย่าง
มีเดี๋ยวจะไปเก็บ
Tom, Tom.
ขี้เหล็กโอเคเดี๋ยวพาไปดูโอเคเดี๋ยวพาไปดูขี้เหล็กเนาะต้นขี้เหล็ก
Tom.
เดี๋ยวก็จะไปเก็บขี้เหล็กต่อมารงมารุมมีหมดเลยเนี่ย มารงมารุมขี้เหล็ก มะละกอโอเคนะครับ ต้นขี้เหล็กอยู่ข้างหน้านะขอตัวไปเก็บขี้เหล็กนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้เพจด้วยนะครับมีวัวเนอะ ติดตาม ออกลูกมาที่สวนเลยนะครับหนึ่งตัวโอ้ เราก็ได้ผักขะแยงเนาะวันนี้ ได้มาจากสวนเนาะผักขะแยงผักกะเพรามะละกอนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำอาหารเย็นกันนะครับที่ที่บ้าน แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับบรรยากาศท้องทุ่งนี้นะครับที่ศรีสะเกษอำเภอไพรบึงนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณครับฝากกดติดตามให้เพจด้วยนะครับบ๊ายบาย